กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดก้อยนะครับ นี่ก้อยครับ เนื้อผมซอย ผมซอยเรียบร้อย ผมแช่เพี้ย แช่บีครับ แช่ดีเรียบร้อยครับ อ่ะไปปรุงกัน ปรุง ก็ที่มีข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วครับ ผงชูรสครับ ใช้พริกครับ น้ำปลาครับ นี่เลือดครับ ใช้เลือดลงไป ผักครับ ผักที่มี หัวหอม ต้นหอม ผักซี่ครับ หอมเปรย์หอมเปรย์พี่น้อง นี่ ครบแล้ว เดี๋ยวเรียบร้อยลงเลยครับ คนพี่น้อง ไหน โอ้จะแซ่บป่ะพี่น้อง หอมห่วยห่วย ไปซิมกันพี่น้อง ทั้งสี่เลย เขาทาเธอเดียวผ่าน ไปจัดจานกัน พูนพูนพี่น้องเอ้ย ซื้อเนื้อร้อยเดียว เฮ็ดก้อยได้พูนพูนจัน มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน สดได้เลยนี่ เห็นบ่คำยังไง อืม มับเขาให้ ต้ม ซื้อเนื้อร้อยเดียวเฮ็ดได้ทั้งลาบได้ได้ทั้งต้ม จังซี่เลยพี่น้อง จังได้ขอบคุณทุกคนในการรับชม ฝากกดติดตามช่องให้ด้วย ฮักนะชัดเจนฮักนะชัดเจนเพื่อเป็นแรงนะกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของเราไปคลิปนี้ก็ทำนี่นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ครับสวัสดีครับพี่น้อง